จะนอนใช่ไหมล่ะ
ก็จะนอนแล้วนะสินี่มันค่ำแล้ว
เนี่ยวางวางก่อนวางก่อน กางมุ้งกางมุ้งยุง ยุงเยอะยุงอยุธยากัดไม่เหมือนยุงที่อื่นที่นี่มันกัดแล้วมันจิกเข้าไปด้วย
ทำไมล่ะไปที่อื่นมามันกัดยังไงล่ะฮะ
เจ็บ ที่อื่นมันไม่ค่อยกัดมันหยิก <laughs> เอ๊ะกางมุ้งก่อน
จะรู้มาก
มันเดี๋ยว
โอ้โห เร็วๆสิคุณธนง ฉันจะนอนแล้วเนี่ยยุงก็เยอะด้วย
ยุงไม่กัดคนท้องเชื่อดิ ใจเย็นเย็น <coughs> ผูผูหูก่อนผูหูก่อน อ่า ฮะ เก็บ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  นี่นี่ อ่า มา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 
เร็วๆหน่อย
ทำไมอ่ะ
ยุงมันกัดฉันนะสิ
เอามามาเออโอ้โห
ทำให้มันดีๆไหนดูสิ
เอาเปิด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  เปิดมุ้งเปิดมุ้ง นี่ ยังก้มไหว แล้วท่าอย่า อ่า อ่านี่นะ เข้ามุ้ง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 
เดี๋ยวฉันทำอะไรเนี่ย
เข้ามุ้งนอนกับเมียไง
ฉันจะนอนคนเดียว
อุ้ย บ้าเหรอ เป็นผัวเมียกันนอนคนเดียวได้ไงผัวต้องนอนกับเมียข้างในแล้วฉันก็เข้าไปนอน
ไม่ได้ ที่จะนอนคนเดียวแค่ฉันคนเดียวก็เต็มเตียงแล้วเห็นไหมเนี่ย ฮะ
นิดเดียวเองนอนไม่เยอะหรอก
ถ้าหากว่าเรื่องมากโดดไปนอนใต้ถุนบ้านกันแล้วกัน
นอนไม่พอเหรอ
ไม่พอ
ไม่พอนอนซ้อนๆกันก็ได้
พูดมากจังเลยคุณธนง
นอนไหนอ่ะ
ฉันจะนอนแล้วจะนอนก็นอนข้างนอกมุ้งนี่แหละ
เก็บเก็บเก็บ เก็บ นอนนอก ได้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  เออนี่นี่เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ <coughs> มีอะไรตะโกนเรียกไงนะ ฮะ เฮ้ยเอางี้
เงียบๆก็แล้วกัน
พี่ขุนธนงอ่ะ เลี้ยงม้าใช่ไหม ร้องเพลงกล่อมม้าทุกวันเลย โอ้ยม้ายังหลับ เดี๋ยววันนี้ร้องเพลงกล่อมเมียบ้าง <laughs> ไม่หลับให้มันรู้ไป เดี๋ยวเราร้องเพลงแล้วก็นอนไปเลยนะ
ร้องให้เพราะๆก็แล้วกันคนจะนอน
ไม่อะไรหรอก นอนข้างนอกก็ได้ อยู่ใกล้ๆเขานั่นแหละ เดี๋ยวพอหลับแล้วก็แอบเข้าไปข้างใน <laughs> ยุงยุงยุงมันเยอะ หลับยัง
จะหลับแล้วพูดมากอยู่ได้
ไม่รู้ว่าเธอ รักฉันแค่ไหน แต่ทั้งหัวใจ ของฉัน รักเธอที่สุด ใช่ ละเมอ พร่ำเพ้อแค่เพียงคำพูด ร้องให้เธอพิสูจน์ ถึงวันฉันหยุดหายใจ ถึงแม้ฉันเจอกับเธอไม่นาน ยามได้ พบกัน เหมือนฝันที่สัมผัสได้ เธอน่ารัก ดีเพราะและทำตัวง่าย ให้เกียรติของผู้ชายต้อยต่ำแสนธรรมดา อยากให้เธอรู้ ใจนี้ไม่มี เปลี่ยนผัน แม้ใจ เธอนั้นอาจรักฉันได้น้อยกว่า แค่ใน วันนี้ มีเธอมานั่งสบตา พลิกใจ ที่ไร้ราคาให้ดีขึ้นมา ก็คุ้มค่า นัก ไม่รู้ว่าเธอ รักฉันแค่ไหน และวันต่อไป เราสองอาจต้องพลัดพราก แต่สำหรับฉัน ไม่ว่าคบกันหรือจาก หัวใจยังแน่นหนัก เป็นคนที่รัก เธอที่สุด ไม่ได้ร้องเพลงมานานแล้ว เห็นไหม ม้าควายยังหลับไม่หลับไปแล้ว กล่อมได้หมดคนก็หลับนะ เรียบร้อยหลับแล้วใช่ไหม
ทำอะไรเนี่ย
อุ้ย
โอ้โห
ไม่ไม่ไม่
ฮะ
มดมดมด มดตายเข้าไป
หลอกแหลกหลอกแหลกไม่หลับไม่นอนสักทีฮะ
เฮ้ยเป็นยามให้ไงขุนเป็นยามให้ไง น้องเนี่ย
อ้าว ฉันสงสารกลัวยุงจะกัดตายซะก่อนเข้ามานอนกับฉันในมุ้งก็ได้
จริงอ่ะ
ก็จริงนะสิ เป็นอะไรเนี่ยคุณพนง
จะนอนก็ออกกำลังกายให้มันคือคืนหน่อย
นอนได้แต่มีข้อแม้ว่าต้องนอนห่างๆนะห้ามเข้ามาใกล้รู้หรือเปล่า
จะบ้าเหรอ สุนันทาก็ต้องนอนตรงนั้นดิ
จะนอนไม่นอนถ้าไม่นอนก็นอนข้างนอกนั่นแหละ
อ่า ผมนอนยุงเยอะ ผมเป็นตุ่มหมดแล้วเนี่ย
นอนเลย
ครับ
เป็นโอกาสของเจ้าขุน
เก็บเก็บเก็บ
สุนันทานนั้นไม่รักแต่สงสารครับท่านผู้ชม
นันทา ไม่ขึ้นไม่ได้ก็ไม่ต้องขึ้นหรอก
มันเมื่อย
อืม เมื่อยเหรอ นอนนี่นะ
นอนห่างๆก็แล้วกัน จะนอนแล้วนะอย่ากวนล่ะ
เฮ้ย พ่อแม่ เคยบอกขุนธนงไว้ก่อนตาย ไอ้ขุนถ้ามึงมีเมียมึงต้องเชิดชูเมียเหนือหัวนะ กราบกราบเมียก่อนนอนแล้วมึงจะเจริญ ผมจำพ่อผมได้ครับ แน่ เอาไว้ตรงนี้เชียวนะ เรากราบหลอกๆหนึ่ง สอง สาม ถ้าเป็นไปได้ขอให้ไม่ต้องตามสาธุ
โอ้โห
นอนได้แล้วพูดมากอยู่นั่นแหละ
ครับนอนครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพสำหรับค่ำคืนวันนี้ ไอ้ขุนธนงมันมีความสุขยิ่งนักครับท่านผู้ชม แต่คนที่รักจริง กำลังเดินทางมาแล้วท่านผู้ชมที่เคารพ ไอ้ขุนจะรู้หรือไม่ มาแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพ